อยู่นี่ โอ้ โดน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 พี่น้องโดนครับ โดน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  นี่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 โอ้ยมดแดงดินเจาะ โอ้นะครับ โดนโดนโดนครับ ขอจัดการน้องครับ สวัสดีครับพี่น้องผมพบกันอีกแล้วครับกับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม พาพี่น้องมาห่างกับเตรียมเสบียงไป ไปนอนคืน ลงหนองนอนคืนเนาะครับเนาะ ไปนอนคืนก่อนจังสิได้ลงหนองนะครับ หาเสบียงบ่รู้ว่ามันสิถืกบ่นะครับ พี่น้อง หาเตรียมเสบียง ไปหาตึกปลาใหญ่พี่น้องครับผม น้องนี่ปลาใหญ่ปลาเด็ดนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมน้องมหันนี่ นะครับคลิปที่แล้วนะครับผม ว่าได้ถ่ายปลาให้พี่น้องเบิ้งครับ แบตกล้องชีเบิร์ดครับผม เร่งด่วนแห้งกันเลยจับจูดเลยนะครับ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผม จะน้องหน้าน้องต่อไปนี่ จัดว่าเด็ดครับ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งเต็มที่เลยครับผม แต่ว่า สิลองเอา กล้อง GoPro ลงไปเบิ่งนะครับ มันสิกันน้ำได้บ่นะครับผม ไปพี่น้องไปลุ้น หนูนำกันดีกว่าว่ามันสิถือว่านะครับ ไปครับผม ผมก็ได้ใส่ไว้สองจุดนะครับ จุดนี้ใส่สามหลังบ่รู้ว่าสิโดนบ่เออน้ำน้ำน้ำ อู้บ่โดนครับผม หลังแรกไม่โดนแล้วนะครับหมดขึ้นครับผมขออนุญาตเก็บครับ เบิ่งหลังที่สองกันครับ หลังที่สองอยู่ไส หลังที่สอง อยู่นี่ โอ้ โดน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 พี่น้องโดนครับ โดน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  นี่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 โอ้ยมดแดงดินเจาะ โอ้นะครับ โดนโดนโดนครับ ขอจัดการน้องครับ นี่ครับพี่น้องผม เสร็จมาแล้วครับ หนึ่งแต้ม ใสสวยๆกำลังน่ากิน นะครับผม พอดีเลยนะครับ โอ้ได้เสบียงแล้วพี่น้องผม หนูนานี่ก็ยามหายากแน่นะครับ ไปครับผม รุ่นต่อไปนะครับ เหลืออีกหนึ่งหลัง หนึ่งหลัง ตรงไหนเนาะตรงนี้ หลังนี้บ่โดนครับผม ไม่โดนแสดงว่ามีหนูตัวเดียวนะครับ ขอเก็บกันครับผม ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็มาห่อนไม้แล้วครับ หาเล่มพี่น้อง หาเล่มหนูเก่าๆที่มันยั่งนะครับ พอได้ไปเป็นเสบียงตอนไปลงหนองจับปลานะครับผม ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันว่ามันจะถือบ่ไม้เก่าๆนี่แล้วครับ ผมมาเบิ่งกับมัน พอมีมีคนมายิงพร้อมนะครับ บ่รู้ว่ามันสิยั่งบ่ <laughs> นะฮะ นี่เขามาใส่เข่าอยู่นี่ครับ บ่รู้ว่ามันสิยั่งโตบ่นะครับ หาใส่เลี่ยมๆไปพี่น้อง เดี๋ยวหนูทองขาวหนูหยังก็ยังดีนะครับ ห้อยเคลียร์กินคุยกินแต่ยังอันนี้อยู่ได้ นะครับผม ไปครับไปลุ้นน้ำกันว่ามันจะมีหมานบ่นะครับ ใส่ไปใส่แน่บุญล่ะ <laughs> งงระบาดจะควงบาด งงตัวเอง ตรงนี้บ่เอามองนี่นี่ครับบ่โดนครับผม ไม่โดน แต่ว่าดูก่อนมีอะไรมากินไหม นะครับ บ่มีหยังมากินครับผม ขอเก็บกันครับ ไปเบิ่งกันต่อครับผม คันบ่ถือก็แสดงว่าเขาเอาไปกินแล้ว หรือจังใดนะครับ ใส่ไปตรงนั้น ตรงนั้นตรงนี้โอ้ย หาหยอดเขาใส่เขากันคักเลย อีกหลังนึงครับผม ลุ้นกันว่าจะโดนบ่ ไม่โดนเหมือนเดิม ขอเก็บกันครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับ มันจะมีโดนไหมนะครับ เก็บมาสามหลังนะครับผม หลังที่สี่เป็นยังไง หลังที่สี่ก็ไม่โดนนะครับ ขอเก็บกันครับผม ไปครับผม ดูหลังสุดท้ายกัน แสดงเขายังมอนได้แล้วครับนี่นี่นี่เขามาใส่เขาอีกแล้วเขายังมอนได้นะครับคิดว่านะ นี่ครับรูมัน เป็นแตกๆเลยครับนี่ รูเป็นแตกๆเลย ดูอุจจาระ นี่ครับ อุจจาระยังใหม่ๆเลย นะครับ แสดงว่ายังมันได้นะครับ หนูอยู่นี่ มันก็อยู่มาใส่เรื่อยๆครับ นี่ กัดหญ้ากัดหยังกิน นะครับ หลังสุดท้ายของเราเป็นไง ลุ้นกัน หลังสุดท้ายก็ไม่โดนนะครับผม ครับพี่น้องผม สรุปว่าได้แต้มเดียวครับ ได้หนึ่งแต้มแต่ว่าไม้นี่ยังยั่งอยู่หรอกครับยั่งยั่งยั่ง เดี๋ยวผมจีมาจัดการมันใหม่นะครับ หาเสบียง หาเสบียงไปกินทั้งนานะครับ <laughs> ย่างอยู่ครับหนูย่างหนูย่างครับหนูย่าง หาเลี่ยมพี่น้องช่วงนี้หนูมันกับเขาปลาเขาหยังเนาะครับเนาะ เขาปลาลงสา ท่านลงสามากินพวกหากบัว หากอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยอยากหาอย่างเนี่ยครับ โอ้ยมันบ่มันบ่มัน ถ้าหนูลงสามันกินหากบัวหากหยังนะครับพุ่งมันดำนะครับ มันบ่มันนะครับ สู่หนูกินหญ้าหญ้าค่าหญ้าหยังนี่บ่ได้เนาะ นะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้สำหรับสักก่อนละครับ คลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปลงตึกแหนะครับ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะ เป็นน้องบัตรน้องจ้างนะครับ น้องจ้างราคาบัตรกะ ใช้ได้อยู่นะครับสองร้อยนะครับผม ได้ยินเพิ่นว่ามากนะครับ เตรียมหมองอุปกรณ์อิหยังไว้ได้เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปลงน้องบัตรกันนะครับ อากาศร้อนๆเล่นน้ำเย็นๆนะครับผม เอาเนาะพี่น้องเนาะ ที่เก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมน้ำแน่นะครับ ที่ว่าบ่ได้ลงคลิป โดน หัวไหล่ครับ เกิดอุบัติเหตุครับผม ไหลยังวันเศร้าตอนนี้ก็ยังเก่งๆอยู่ครับนี่กินยาแก้อักเสบกินยาอย่าง คลายกล้ามเนื้ออยู่ครับ เกิดอุบัติเหตุ <laughs> นะครับก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม โอเคครับ เจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้านะครับผม ลงแหจับปลากันกับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำสวัสดีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ